สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ
Da komme ich nicht hin.
วันนี้นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนสีนะคะ อันนี้จะเป็นสีเก่านะคะทุกคนนี่ค่ะอันนี้สามีเปิ้ลเขียนเองนะคะ สีเดิมนะคะ ตอนนี้ก็แกะของแกะพวกปลั๊กพวกอะไรออกนะคะเพราะว่าเราจะทาสีนะคะ แล้วก็เอาพื้นรองเอาผ้ามารองแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนู่นค่ะมาดูคนทาสีของวันนี้ค่ะ คุณเป็นใครคะ
คนเดิมค่ะ
นี่ค่ะ
Vorsicht!
นี่สีใหม่นะเปิ้ลอยากได้เป็นสีส้มอ่อนๆนวลๆนะคะ ส้มพาสเทลแบบนวลๆนะคะ
Vorsicht, Vorsicht.
อีกมา
นู่นค่ะคนทาสีนะคะ สีเก่าก็จะเป็นขาวแล้วก็ตัดกับน้ำตาลนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีใหม่แล้วเค้กระวังโดนนะลูก
ได้ค่ะ เอามาถอย ค่ะ
ที่นี่เขาแบบว่ามีอะไรสามีเปิ้ลเขาทำเองนะคะ ก็คือทาสีเองเปลี่ยนสีเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเสริมค่ะ
Nee, lass mal das da.
รู้ไหมนี่ค่ะสีจะเป็นแบบนี้
Eigentlich ist der Eimer zu groß, <laughs> zu klein für die Farbe.
ลังเอ้ยกล่องระบายสีก็เล็กนะคะ อันนั้นใหญ่
Wir haben hier irgendwo eine Zeitung. Zeitung zum Abdecken. Hier zum Abdecken.
หนังสือพิมพ์เอาหนังสือพิมพ์มาแล้ว
Newspaper.
อย่าเปิ้ลจะเอาหนังสือพิมพ์มาให้นะ
Papa.
นี่ค่ะขนของมาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะโอ้ยรกมากเลยค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วถึงจะก็จะทำความสะอาดบ้านกันนะคะ ทีเดียว ทาเปลี่ยนเฉพาะสีในครัวนะคะอาทิตย์
Upase.
Vorsicht, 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 Vorsicht.
โอ้ค่ะ น้องระวังนะลูกความฝันของเขาละค่ะนะได้ทาสีเองแล้วเด็กน้อย
ทาสีไม่เป็น
อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูก เดี๋ยวมันจะโดนไอ้อันเนี้ยให้ป๊าป๊าทาให้ป๊าป๊าปิดไว้ก่อน ไม่ให้มันลงไปในเครื่องทำความอุ่น
เดี๋ยวมันจะพังใช่ไหมคะ
ดูบรรยากาศด้านนอกค่ะ แดดดีมากเลยค่ะไปซื้อต้นไม้มา2ต้นนะคะ ต้นที่มีดอก2ต้น เดี๋ยวมันออกดอกอย่างสวยเลยแหละ อันนั้นต้นเก่าค่ะ หนูมันจะกระเด็นขึ้นไปข้างบนนู้นแล้วเด้อน้องมน
หนูอยากเอาของป๊าป๊ามากกว่า
ของ ป๊าป๊า
So, weg.
เวก
แล้วหนูจะไปตรงไหนอ่ะ
ก็ไปทางนู้นหนูระวังโดนบันไดนะ ถือไปถือมา
ค่ะ แล้วหนูจะ
จมูกเป็นอะไรเปื้อนอะไร
ใช่ป่ะ
Ja. Los, Keks. Na? Hm?
ดูเขาพูดอะไร
Müssen wir weiter rüber? Schau, da müssen wir noch rüber.
เอ้าไปอีกแล้ว Die Pizza auch nicht.
Pizza wegmachen, ja?
Wegmachen.
Ja.
ดูสำเนียงการพูดของเขานะคะ
ทำอย่างนี้ดีกว่า
ถึงหรือเปล่าเหอะมาลูก
ไม่ถึงค่ะ
อันดับแรกก็คือเอาสีน้ำตาลนะคะ ลบสีน้ำตาลออกก่อนนะคะ งานละเอียด
โอ๊ย
โอเคได้อันนี้แล้วค่ะ ชอบไหมลูกอันนี้
ชอบอันนี้ค่ะ แต่มันใหญ่
ดูความสูง <laughs> ดูเสื้อชิดซะก่อนป๊าป๊าต้องเน้นขอบละเอียดนะคะ
โอ้
อันนี้
Hey!
อันนี้
หมาไม่ทาเหรอ
มาไม่ทานหรอก เปื้อน
Okay, wo sollen wir noch?
เปลี่ยนเสื้อแล้วนะคะ เมื่อกี้เสื้อเปื้อนนะคะ
เปลี่ยนเร็วจัง
Ja, halt mal. Mal halten.
นัก
Wo haben wir noch?
ดา
Da haben wir noch.
อือ
Ist immer. Pass auf.
เลย
ถือดีๆ
Zeige dir mal.
เดี๋ยวจะโดนหน้าป๊าป๊าเรา
Immer ein bisschen da ab, ne?
อีก
Und dann machst du nach oben und nach unten. Nach oben und nach unten. Und dann gehst du ein wenig zur Seite. Und dann fängst du da an. Siehst du?
อือฮึ
Warte, ich tue da ein wenig was drauf. Ja, bloß ein bisschen. So. Jawohl. Jawohl, genau so. Aber schau, du musst weiter hoch. Da ist noch nicht. Jawohl, besser. Nicht so weit hinaus, nicht so weit hinaus, das mache ich dann. Jawohl.
ช่างทาสี
Sehr gut, sehr gut, sehr gut.
<laughs> เป็น ช่างทาสีเหรอฮะอันนี้ไอไลท์เนาะ so good เนาะ
Okay.
What โอเค
Ja.
อันนั้นมันหนักเกินไป
สีแบบมันนัวดีมากเลยค่ะมันชอบเหมือนชานมไข่มุกอะไรเงี้ย
โอ้โห
สีมันเหมือนชานมค่ะ อย่างนี้ เลยค่ะ
So, geh mal runter, das mache ich.
ใช่เลย สวย สีนี้เปิ้ลเลือกเองค่ะ
มาเรื่องยังไงเหรอ
ก็มาบอกว่ามา อยากได้สีอะไรไปดู
Schau, wenn's dann da die Ecke reingehst, schau.
ไปดูดิแบบว่าให้ไปดูใกล้ๆหน่อย
Schau, dann musst du quasi so herziehen.
โอ้โห
Den Pinsel.
โอเค โอเคไหมคะ ติดขอบนะคะ ไม่ให้สีมันไปโดนนะคะ
โอ้เย่ในที่สุด
เพราะเดี๋ยวเคทาระบายไปแล้วมันไปโดนข้างๆสีขาว ก็ต้องเอาสติกเกอร์มาติดไม่ให้มันโดนนะคะ สีเริ่มมาแล้วสีนวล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 
ไม่ใช่สติกเกอร์ค่ะ ไม่ใช่สติกเกอร์
เป็นเทปกาวลูก
ใช่ค่ะ ไม่ใช่สติกเกอร์
รู้มาก ดูความผิวสี พี่ลีโอไปไหนอะ
ไม่รู้
Wo ist Leonie Schatz?
Und die ist hinten und dort hinten ihre Sachen machen. Die macht auch einen Schrank.
อ๋อ
ช่าง
โอเค
ตู้ค่ะ หนูชอบของป๊าป๊าแต่มันหนักเกิน มันมีติดกาวไว้แล้วทีนี้มันโดนได้หรือเปล่าคะ
โดนได้นิดหน่อยอย่าโดนเยอะนะลูก เริ่มสีเริ่มมาแล้วค่ะ
ตรงนี้มันสูงเกินไปอ่ะ
สีเก่า สูงเกินไปให้ป๊าป๊าทำหนูทำแค่ตรงต่ำๆที่ทำได้หรอกนี่ค่ะเริ่มลงไปถึงนู่นลูกค่ะโดนตู้ลูก
ค่ะ
มันสว่างขึ้นนิดหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันสว่าง
<laughs> นี่ค่ะสีที่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ มันก็จะดูสว่างขึ้นไหมเปิ้ลก็คิดว่าสว่างนะ สีจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นวลนวลนัวนัวแบบนี้ค่ะ ถ้าเห็นชัดๆตรงนี้ก็จะเห็นสีที่แตกต่างนะคะ เนี่ยสีใหม่นะคะ โอเคค่ะ คลิปทาสีบ้านวันนี้นะคะ ก็ขอจบไปแค่เพียงเท่านี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นไม่เหม็นนะคะ เป็นสีน้ำนะคะ เป็นสีที่เขาใช้ทาในบ้านของฝรั่งนะคะ กลิ่นไม่เหม็น ทาตอนทาก็ไม่เหม็นนะคะ ดูอากาศข้างนอกค่ะ นี่ ก็โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ